สวัสดีครับ ผมเพจกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ เรามาชมกัน EX 200 รุ่น 2 นะครับ ตักใส่ดิน ตักใส่หกล้อนะครับ หกล้อ ร็อกกี้ 95 ครับ เรามาดูกันครับ เรามาดู HITACHI ex200 นะครับ ตักดินใส่หกล้อ ทีมงาน หจก. ละโล๊ะนะครับ ขับโดยวัยรุ่นนะครับ ฮิตาชินี่ก็อดีตเคยหล่อนะครับ รถคนนิยม ภาคใต้นี่ก็ใช้ฮิตาชิเยอะนะครับ นิยมฮิตาชิ ทีมงาน หจก. ละโล๊ะนะครับ <coughs> โอ้ ตักเต็มเลยครับ โอ้ หกล้อทุกแบกเลยครับ เต็มเลยครับ เต็มแล้วครับ คนขับแมคโครเป็น เขาขับได้ทุกอย่างนะครับ ขับแมคโครแล้วก็หกล้อด้วยนะครับทำงานคนเดียวนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ครับมารีวิว ทีมงานหจก.ละโละนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ